สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to Siam Royal Orchid Wellness and Spa Zurich ค่ะ What would you like to have คะ Sir?
Some Chiang Mai massage ครับ
เชียงใหม่เมนูเหรอคะ Wait a moment, please.
ใช่ครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มของทางร้านนะคะ เวลาถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาเนี่ย เราก็จะ welcome drink ลูกค้าด้วยเครื่องดื่มเย็นๆ เป็นชาสมุนไพรไทยนะคะ จากเมืองไทย homemade จากเชียงใหม่นั่นเองค่ะ Welcome, sir. Welcome to Siam Royal Orchid ค่ะ
ขอบ คุณครับ
สวัสดีแล้วก็ welcome ทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่ธุรกิจของเรานะคะ ธุรกิจของอาดี้กับของแมวนะคะ อยากจะบอกกับทุกคนมาตั้งนานแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมวกับอาดี้เนี่ยเรามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นธุรกิจเล็กๆนะที่ไม่ได้เป็นธุรกิจที่แบบใหญ่โตอะไรนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่แมวจะทำช่อง YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็คือธุรกิจ Wellness and Spa ในรัฐซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอาดี้กับแมวเนี่ยเราอะเคยคุยกันตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วแหละว่าเราเนี่ยอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โดยที่ให้แมวเนี่ยเป็นคนดูแลธุรกิจนี้ เพราะว่าอาดี้เนี่ยเขาทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ ก็เลยหวยมาออกธุรกิจนี้นั่นเองนะคะ I just tell to everybody that uh, we thought about we can have some business together in Switzerland, but uh, it's for surprise ไหมคะ because it's very center of Switzerland.
ใช่ครับ
<laughs> You thought that that one day you owner of a business in Zurich City?
No, I never think about having a business here in Zurich.
It's very difficult, right?
ใช่ครับ And this is in the center.
In the center of Switzerland, my God.
ใช่ครับ And in the center of Zurich.
In the center of Zurich ด้วยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งที่ตั้งของร้านของแมวเนี่ยนะคะ เป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าอยู่ในรหัส ศูนย์หนึ่ง นะคะ อยู่ในรหัส ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็คือเป็นรหัสไปรษณีย์ที่อยู่กลางใจกลางที่สุดแล้วนะคะ ของรัฐซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะอาแมวจะมาเมาส์มอยกับทุกๆคนไปด้วย แล้วก็พาทุกคนเดินดูร้านไปด้วยนะคะ ว่าทำไมนะคะแมวถึงหวยมาออกอาธุรกิจนี้นะคะ ธุรกิจนี้นะคะจริงๆเราเริ่มจากการที่แมวเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอ่อไปสปานะคะ ชอบถูกนวดนะคะ ชอบถูกดูแลรักษาผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเป็นคนที่ชอบไปร้านนวดไปร้านสปาอยู่แล้วเป็นชีวิตจิตใจนะคะ คือก่อนหน้านี้ที่จะมาอยู่ที่สวิสเนี่ยก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อ กลับไปเมืองไทยเนาะเวลาเราไปเยี่ยมครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแมวก็มักที่จะไปสปาตามโรงแรมต่างๆเสมอนะคะ ซึ่งแมวมีความรู้สึกว่าแมวเนี่ยเป็นคนที่เอ่อชอบนะคะชอบสปาชอบธุรกิจนี้มากเลยนะคะ แล้วก็เลยเอ่อเอาความรู้นะคะประสบการณ์ที่ได้เรียนมานะคะ ก็คือเอ่อไม่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับทางด้านนวดมาโดยตรงนะคะ แต่ว่าแมวก็เรียนเอ่อจบโทเกี่ยวกับ บริหารธุรกิจเนาะแล้วก็เป็นบริหารธุรกิจระหว่างประเทศด้วยนะคะเป็น เอ็ม บี เอ International เอ่อ Business นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราอ่ะน่าจะแบบทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นธุรกิจที่เราชอบ แล้วก็เอาความรู้ที่เราได้เรียนเนี่ยมาผสมผสานกัน แต่แน่นอนค่ะ เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่นวดเป็น ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบถูกนวดก็ตามนะคะ ดังนั้นสิ่งที่แมวทำนะคะก็ เลยต้องไปลงเรียนนวดนะคะ แผนไทยนะคะที่วัดโพ ของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยแมวย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเกือบสองปีแล้วแหละ แล้วก็คุยกับอดีว่าเออธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ฉันคิดว่า คนสวิสหรือชาวต่างชาติเนี่ยไม่น่าจะทำได้ดีเท่ากับคนสัญชาติไทย เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยเติบโตมากับการนวดเนาะเราจะถูกแบบให้ปู่ย่าตายายเราจับขาให้หน่อยจับแขนให้หน่อยขึ้นเหยียบให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะรู้ในเรื่องเกี่ยวกับ ไม่ได้ลงลึกมากแต่เราจะมีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องของการนวดการจับเส้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ แมวเนี่ยถ้าเราจะเปิดธุรกิจนี้เนี่ยแล้วเราไม่รู้ลึกถึงเรื่องการนวดเนี่ยก็ไม่น่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ แมวก็เลยต้องไปเรียนนะคะ บินไปเรียนที่วัดโพนะคะ ต้องกราบขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วัดโพที่วัดพระเชตุพนนะคะ ก็ถือได้ว่า ตอนเรียนเนี่ยก็ไม่ได้บอกอาจารย์นะคะ ว่าเราอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ตอนเรียนจบเนี่ยก็บอกอาจารย์อาจารย์ทุกคนก็เซอร์ไพรส์แล้วก็กลับมาทำร้านแล้วนะคะ ก็ยังติดต่อกับครูบาอาจารย์ที่วัดโพอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสเนี่ยก็อยากจะกลับไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ที่วัดโพอีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าถ้าไม่มีพวกท่านเหล่านั้นนะคะ ศาสตร์แห่งการนวดไทยนะคะ หรือการรักษาแผนไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดังไกลมาถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยใน ทุกๆประเทศก็ว่าได้เลยนะคะ รวมทั้งประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะ ก็มีร้านนวดไทยหรือว่าร้านสปาไทยเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าแมวเนี่ยทำออกมาเนี่ยจะเป็นแนวลักษณะ modern นิดนึงนะคะ ซึ่งแมวจะแต่งร้านออกมาให้เป็นโทนสีขาวทองน้ำตาลนะคะ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของร้านเป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยชื่อสยาม Royal Orchid ทำไมต้องเป็นสยาม Royal Orchid หลายๆคนเพื่อนๆแมวนะที่มาเที่ยวก็จะคิดว่า เอ้ยเธอแบบมีความชอบส่วนตัวกับเอ่อ Royal Orchid Plus หรือเปล่าการบินไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยต้องบอกว่าแมวเนี่ยชื่นชอบดอกกล้วยไม้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วค่ะทุกคนค่ะคือที่มาของเอ่อร้านนะคะ ชื่อนี้นะคะก็เป็นชื่อดอกไม้ที่แมวชอบที่สุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแมวขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแมวเนี่ยเป็นคนชอบดอกกล้วยไม้นะคะ แล้วแมวก็มีความรู้สึกว่าดอกกล้วยไม้เนี่ยเป็นดอกไม้ที่เราเนี่ย จะพบเห็นได้หลากหลายที่ แต่ว่าสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็น ขึ้นชื่อเนาะแล้วก็เราจะมีดอกกล้วยไม้เนี่ยหลากหลายชนิดด้วยนะคะ ซึ่งแมวเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบดอกกล้วยไม้มากนะคะจริงๆแล้วพูดว่าดอกกล้วยไม้ก็ไม่ถูกหรอกต้องเรียกว่ากล้วยไม้ใช่ไหมคะเพราะกล้วยไม้ เขาไม่ได้เรียกว่าดอกกล้วยไม้ แต่เราเรียกว่ากล้วยไม้นะคะ อันนี้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาเองนะคะ ว่าเพราะอะไรนะคะ ทีนี้พอแมวอ๋อได้มาทำธุรกิจนี้แล้วนะคะ แมวก็มีความรู้สึกว่าแมวชื่นชอบมากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยแมวเนี่ยอยู่คลินิกเสริม ความงามนะคะ เป็นคลินิกผิวหนังที่หนึ่งนะคะ ซึ่งแมวเคยพาทุกๆคนไปเที่ยวแล้วเนาะครั้งที่แล้วที่ไปที่เมืองไทยนะคะ ก็เคยพาไปเจอพี่ๆที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ที่เนี่ยจะลักษณะคล้ายๆนั้นเลยนะคะ บรรยากาศ atmosphere ต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆ ตอนที่แมวทำงานอยู่ที่กรุงเทพเลยนะคะ ก็คือจะนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ ติดต่อนะคะลูกค้านะคะ รับอีเมลนะคะ ตอบอีเมลนะคะ รับโทรศัพท์นะคะ ตอบโทรศัพท์นะคะ โอ้โห มีความสุขมากเลยค่ะ ฉะนั้นงานนี้นะคะก็เลยเป็นงานที่ไม่ค่อยได้แตกต่างกับงานที่แมวทำอยู่ที่กรุงเทพสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของภาษานะคะ ก็ยังต้องใช้ภาษาอยู่นะคะ ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่เราได้สั่งสมมาทางด้าน service นะคะ ก็ยังได้ทำอยู่นะคะ เนี่ยมันก็เลยเกี่ยวข้องกับสนามบินงานอีกงานหนึ่งที่แมวทำนะคะว่ามันเป็นงานที่แบบเป็นงานบริการ ซึ่งแมวเนี่ยก็ชอบงานบริการมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เอ่อเราเริ่มก่อตั้งกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองพันสิบเก้า นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ สองพันยี่สิบสอง นะคะ แรกๆเปิดเนี่ยแมวก็มีตัวแมวนะคะกับเพื่อนอีกสองคนนะคะ เพื่อนเพื่อนสนิทเลยนะคะ มาช่วยนะคะ เปิดร้านประมาณ ช่วง สาม เดือน หก เดือนแรกอ่ะก็จะทำกับเพื่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีพนักงานนะคะเข้ามาทำงานด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีพนักงานถ้านับรวมทั้งหมดเลยอ่ะทุกคนเลยอ่ะก็ สี่ คนด้วยกันนะคะ แต่ว่าห้องข้างในนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ ห้องข้างในเนี่ยเราจะมีห้อง therapist อยู่แค่ สาม ห้องเท่านั้นนะคะ พนักงานเราก็จะสลับกันไปนะคะ จะมีพนักงานประจำเนี่ยอยู่ประมาณ สอง คนนะคะ ซึ่งแมวเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าประจำเนาะ แต่ว่าถ้าแมวเลิกงานสนามบิน ไวนะคะ อย่างบางวันแมวเข้างานสนามบินตีห้าเลิกแบบบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ยบ่ายสองอะไรเงี้ยแมวก็จะมาที่ร้านนี้นะคะ แล้วก็ว่างๆเนี่ยแมวก็จะนั่งตัดคลิปไปด้วย นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุว่าทำไมนะคะ งานราษฎร์งานหลวงถึงเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ มันเยอะจริงๆอะทุกคน เพราะว่าเอาจริงแล้วร้านเนี้ยเป็นงานหลักของแมวนะคะ เป็นงานที่แมวทำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะแต่งร้านเองนะคะ ผ้าม่งผ้าม่านก็เย็บเองนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นโลโก้เอยนะคะ ก็เป็นเพื่อนนะคะ ช่วยกันทำนะคะ ก็เป็นเพื่อนสนิทแมวนะคะ ที่มาช่วยเปิดร้านด้วยนะคะ ก็มาช่วยกันทำการแต่งร้านนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ สีอะไรเงี้ย ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะมาจากตัวแมวนะคะ แล้วก็แมวก็จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่มีความ เอ่อมีประสบการณ์เนาะในการแต่งบ้านในการเอ่อทำสีสันแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็แบบให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ ร้านนี้ก็เลยเกิดขึ้นจากความรักนะคะ แล้วก็พนักงานที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็เข้าใจกันนะคะ ช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัว เรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพยายามแชร์กันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจที่แมวเนี่ยไม่ได้ใส่ชุดที่ร้านนะคะ เอ๊ะหรือว่าไปใส่ชุดที่ร้านนิดนึงไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดที่ร้านด้วยนะคะ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมร้านไม่มีพนักงานนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดแมวกับอาดี้เนี่ยก็มาตรวจสอบความเรียบร้อย มาดูความสะอาด มาดูในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราซื้อเทียน ซื้อ กระดาษชำระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ เราก็ได้สั่งอะไรหลายๆอย่างจากเมืองไทยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นชาเอยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงตัวเอยนะคะ น้ำมันสกัดเย็นเอยอะไรพวกเนี้ยหลายๆอย่างเนี่ยแมวก็จะนำเข้ามาจากเมืองไทยเราด้วยนะคะ แล้วก็แมวเนี่ยบินบ่อยๆนะคะ เร็วๆนี้ก็อาจจะบินอีกนะคะ ก็อาจจะต้องที่บินไปเมืองไทยเนี่ยก่อนกลับมาเนี่ยก็จะถือของใช้ในร้านมาด้วยนะคะ ดังนั้นก็อยากจะบอกกับทุกๆคนตอนนี้เลยนะคะว่า ธุรกิจหลักของแมวนะคะ คือธุรกิจนี้นะคะ Wellness and Spa นะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญแบบเกือบพอๆกันกับงานหลักนี้เลยนะคะ ก็คือเอ่องาน Ground Service ที่สนามบิน Zurich International Airport นะคะ ที่แมวเคยเล่าไปแล้วเนาะ คืองานนั้นน่ะจะเป็นงานที่แบบ แมวได้งานนั้นตอนที่แมวทำช่องแล้วไงมันก็เลยมีความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งร้านเนี่ยแมวยังไม่เคยพามาเที่ยวนะคะแต่รอบเนี้ยวันนี้จะพามาเที่ยวนะคะแล้วก็งานที่สามที่แมวทำนะคะก็คือช่อง YouTube ช่องนี้นี่เองค่ะจริงๆแล้วจะบอกว่า เอ่อรายได้จากช่อง YouTube เนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยนะคะมันไม่มันไม่ได้เยอะเลยมันแบบ มันไม่มันเทียบไม่ได้กับร้านนี้นะคะแล้วก็มันก็เทียบไม่ได้กับงานที่สนามบินซูริกด้วยนะคะแต่ว่างาน YouTube เนี่ยเป็นงานที่แมวชื่นชอบมากๆอีกงานหนึ่งเพราะว่าแมวเนี่ยเป็นคนที่เที่ยวบ่อยอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็เป็นคนที่มีเพื่อนมาเยี่ยมบ่อยอยู่แล้วแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบเมาส์อยู่แล้วนะคะก็พอช่วงโควิดเนาะไม่ได้ทำอะไรนะคะก็เลยอุบัติช่องนี้เกิดขึ้นมานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามแมวต่อไปด้วยนะคะว่าธุรกิจนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาแบบพี่ๆแม่ๆน้องๆที่ร้านนี้นะคะมานั่งคุยกันด้วยนะคะเพราะว่าปีนี้เราน่าจะมีทริปสักทริปหนึ่งด้วยกันก็คือเราจะปีหนึ่งเนี่ยเราจะปิดร้านนะคะแล้วเราก็จะพาพนักงานไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันปีนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะคะเดี๋ยวก็ต้องให้ทุกคนโหวตอีกทีนึงนะคะแล้วเราก็กำลังจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะเพราะว่าประสบการณ์ของพนักงานที่ร้านเนี่ยโอ้โหกว่าแต่ละคนจะได้ขึ้นมาทำงานที่นี่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะใครที่อยากจะขึ้นมาอยู่เมืองนอกนะคะขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วต้องการแรงบันดาลใจนะคะฟังอะไรแล้วแบบมันฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยก็นี่แหละเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพนักงานที่ร้านไปด้วยนะคะทุกคนน่ารักเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องเป็นเหมือนครอบครัวกันค่ะอ่ะทีนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกๆคนนะคะไป เอ่อเดินดูใน ในในห้อง therapy ก็แล้วกันนะคะว่าเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยชื่นชอบไหมนะคะอ่ะไปเลยค่ะ จะพาทุกคนไปดูในห้อง therapist นะคะก็เลยต้องแปลงร่างเป็นสาว therapist ก่อนนะคะนี่ก็คือชุดนะคะที่แมวได้ออกแบบนะคะร่วมกับเพื่อนแมวนะคะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ของร้านแบบนี้เลยนะคะทุกๆคนเนี่ยก็จะสวมชุดมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะก็จะเป็นแบบแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเป็นปกแบบนี้นะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นชุดสีขาวนะคะเป็นชุดสีขาวที่เหมือนคอโปโลนะคะซึ่งแบบนั้นเนี่ยก็จะมีเอ่อเราก็จะสลับกันใส่นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็จะร้อนนะใส่ชุดนี้มันก็จะร้อนมากนะคะแต่ว่าชุดนั้นเนี่ยก็จะสบายตัวนะคะนี่เห็นไหมคะความศูนย์กลางนะคะก็จะมีรถแทรมผ่านประมาณใส่ สี่ห้าสายนะคะรถบัสก็ผ่านประมาณอีกประมาณ สามสี่ สายเหมือนกันนะคะเซ็นทรัลมากค่ะเซ็นทรัลกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะดังนั้นตอนนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมห้อง therapist ข้างในกันเลยค่ะ Let's go.
ข้างในนะคะก็เดินเข้ามานะคะภายข้างในนี้นะคะก็จะเงียบนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าเรามีกระจกกั้นไว้นะคะนี่นะคะนี่ก็คือกระจกที่เราเข้ามานะคะ จะเป็นสองส่วนนะคะข้างหน้าก็จะเป็นส่วนของการบริการนะคะการต้อนรับนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมที่เอาไว้เก็บผ้านะคะเปิดคอมพิวเตอร์นะคะเปิดเพลงต่างๆนะคะแล้วก็เข้ามาก็จะเจอกับ วัดโพของเราแบบนี้นะคะทางนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำห้องส้วมนะคะมีที่อาบน้ำด้วยสำหรับบางคนที่ต้องการจะ ล้างตัวก่อนนะคะแล้วก็ เป็นห้อง ห้องส้วมแบบนี้เลยนะคะก็จะอยู่ด้วยกันติดกันแบบนี้นะคะ เวลาแมวทานอาหารอาหารเสร็จแล้วนะคะแมวก็จะ มีเก็บของที่นี่นะคะช้อนจานรำไหอะไรต่างๆว่ากันไปนะคะ นี่ก็เป็นห้องส้วมที่สะอาดสะอ้านของเรานะคะ ตู้อาบน้ำของเรานะคะ ห้อง therapist ของเราก็จะมีอยู่สามห้องด้วยกันนะคะหนึ่งนะคะสองนะคะแล้วก็ห้องที่สามห้องนี้นะคะห้องที่สามกับห้องที่สองจะเป็นห้องที่ติดกันนะคะทุกคน ก็จะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะมาพักที่ซูริกนะคะแมวก็ยินดีต้อนรับนะคะจะแวะมาหากันนะคะก็ ไม่ว่ากันเลยนะคะขอให้ทุกคนเนี่ย แวะเวียนมาทักทายสวัสดีกันนะคะแค่นี้แมวก็ดีใจแล้วนะคะ นี่ก็เป็น ตราของร้านเรานะคะ ธุรกิจนี้นะคะเป็นธุรกิจแรกในชีวิตแมวเลยก็ว่าได้นะคะคือแมวเนี่ยมีความดีใจนะคะแล้วก็ happy มากนะคะรวมทั้งครอบครัวแมวด้วยนะคะที่แมวเนี่ยเอ่อเปิดธุรกิจในตอนแรกๆเนี่ยทุกคนก็แบบโอ้โหดีใจแล้วก็ happy ไปกับแมวนะคะซึ่ง แมวก็จะ บอกว่าถ้ามัน จะทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะแมวก็อยากจะทำด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือจะต้องขอขอบคุณสามีด้วยนะคะที่เขาเนี่ยเป็นคนสนับสนุนนะคะแล้วก็ผลักดันนะคะให้เราเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจนี้นะคะซึ่งถ้าไม่มีสามีนะคะถ้าไม่มีอาดี้นะคะแมวก็คงจะทำธุรกิจนี้ออกมาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะคะเพราะว่าในเรื่องของเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความวุ่นวายนะคะในเรื่องของเอ่อ ภาษีในเรื่องของเอ่อการสั่งซื้อของในเรื่องของโอ้ยมันจะมีเรื่องยิบย่อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแมวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้นะคะ ถ้าเกิดว่าปราศจาก คนที่สนับสนุนที่ดีก็คือสามีของเรานั่นเองค่ะนี่เห็นไหมคะผ้าม่านข้างหลังเนี่ยก็ทำเองนะคะ นี่ก็เย็บเองหมดเลยนะคะ มีแค่แบบว่าแบบ กำพงกำแพงอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ทำเองนะคะ เพราะว่านี่คือทำเองไม่ได้นะ <laughs> ทำเองไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ อยากจะฝากกับทุกคนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ โดยเฉพาะมาซูริกนะคะแล้วก็อยากจะมาแวะเวียนทานน้ำมา ทักทายอะไรอย่างเงี้ยมาสวัสดีกันอะไรอย่างเงี้ยมาทำความรู้จักกันไว้อะไรอย่างเงี้ยแมวนะคะก็ยินดีมากๆเลยนะคะ สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ search หาใน Google ได้เลยนะคะ ชื่อร้านสยาม Royal Orchid Wellness and Spa นะคะ ก็จะมีรูปแมวในเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็อยากจะ บอกกับทุกๆคนเนาะถ้าเกิดใครมาก็แวะเวียนมาทักทายกันได้ไม่ต้องมาใช้บริการก็ได้เพราะแมวรู้นะคะว่าค่าบริการที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหรือว่าค่าบริการนวดหรือทำตัวอะไรเงี้ยขัดตัวอะไรเงี้ยต่างประเทศเนี่ยมันจะแพงกว่าบ้านเราอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่ามาเที่ยวก็มาทักทายกันก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลานะคะแล้วก็เจอแมวที่สนามบินซูริก airport เนี่ยก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนหน้านี้มีหลายคนแล้วนะที่แบบจะมาเดินทางมาสวิสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเข้ามาแชทว่าแบบพี่แมวคะน้องแมวคะทำงานวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่อยากจะเจออะไรอย่างเงี้ยแวะไปเอาขนมมาฝากแวะไปกอดอะไรอย่างเงี้ยแวะมาทักทายอะไรอย่างเงี้ยแมวก็ดีใจมากเลยนะคะ หลาย ๆ คนก็แนะนำเรื่องของการซื้อ ticket ไปด้วยหลาย ๆ คนก็อ๋อถ้ามีเวลาว่างแมวก็ไปนั่งทานกาแฟด้วยนะคะ ในเมืองอะนะคะแมวก็รู้สึกแบบ เป็นกันเองกับทุกๆคนมากนะคะแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เจอทุกๆคนด้วยนะคะเร็วๆนี้นะคะบอกกันเลยก็ได้นะคะแมวเนี่ยจะมีวันหยุดประมาณ สิบสอง วันนะคะก็คิดว่าจะซื้อตั๋วเครื่องบินเป็นบัตรพนักงานนะคะ ราคาพนักงานเนี่ยบินไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ สนุกสนานนะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนจะไปเจอกับใครบ้างนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามกันก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าทริปที่ไปเที่ยวเมืองไทยทริปหน้านี้แมวต้องบอกนิดนึงว่าสามีเนี่ยไม่ได้ไปด้วยนะคะ แมวไปคนเดียวนะคะแล้วก็จะใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าแมวไม่ได้ขึ้นเชียงใหม่เนาะจะไปซื้อของเข้าร้านนะคะแล้วก็จะไปช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เลยคุณแม่เนี่ยจะลงมาหานะคะแล้วก็ อยู่กับน้องชายนะคะ อยู่กับพี่สาวนะคะ คุณพ่อก็ไม่ได้ลงมานะคะเพราะคุณพ่อเนี่ยอยู่อีกบ้านหนึ่งนะคะ คุณพ่อก็ทำงานของท่านไปนะคะเอาเป็นว่า ร้านแมวก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงเนี่ยแมวก็จะ ขอตัวจากกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ทริปหน้าเนี่ยยังจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์อยู่นะคะ หรือว่ายังจะแวะไปเมืองไทยแล้วนะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็เนาะหอมปากหอมคอนะคะ ก็แนะนำนะคะ แล้วก็พูดคุยกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวที่อยากจะเล่าและอยากจะบอกกับทุกคนมานานแล้วนะคะ สุดท้ายก็ได้พาทุกๆคนเนี่ยมาเยี่ยมชมธุรกิจเล็กๆของเราแล้วนั่นเองค่ะอดีค่ะ time to say goodbye ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะ สามีภรรยา Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะ ต้องลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลากันไปด้วยความสวยงามของสปาของเราแห่งนี้เลยค่ะ ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
บ๊ายบายกดไลค์กดติดตามติ๊ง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 
ติ๊ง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 กดกระดิ่งด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับติ๊งติ๊งติ๊งสวัสดีครับ